ยายแอ็ดพามาทะเล หอยแครงเด้อเพื่อนๆ แต่ยายแอ็ดบ่ลงจ้ะ ทะเลหอยแครงพุ้นน่ะ นกมันกินหอยแครงจ้ะเพื่อน เห็นบ่ มันพัดน้ำมา น้ำมันแฮงเด้นี่ ลม สงสัยลมแฮง ทะเลหอยแครงจ้ะ อันนี้ทะเลหอยแครงเด้อเพื่อนๆ ตกหูตกตาเลย ทะเลหอยแครงจ้ะ นะ โอ้ย แต่ยายแอ็ดบ่ลงจ้ะ เพราะยายแอ็ดบ่ได้เอารองเท้าบูทมา หอยแครงจ้ะ ที่ยายแอ็ดเคยพาเก็บนะจ้ะ มื้อนี้น้ำไปพุ้นจ้ะ ปู๊น มีแต่นกหากินจ้ะ เอิ้นทะเลหอยแครงจ้ะเพื่อนๆ ทะเลหอยแครงจ้ะ สุดหูสุดตาเลยเด้ ทะเลอยู่นี่ ยายสิพาย่างขอบๆ ทะเลเนาะ อาจสิย้อนแสงแหน่เด้อเพื่อนๆ อาจสิย้อนแสงแหน่ หอยแครงเต็มไปหมดเด้อเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย นี่ลมแฮง แอดพามาออกกำลังกายเด้อ ออกกำลังกายอยู่ชายหาดเด้อมื้อนี้ อันนี้ทะเลหอยแครงเลยจ้ะ พุ้น พุ้น สุดหูสุดตาเลยจ้ะ ยายแอ็ดบ่ลงจ้ะ เก็บมายายแอ็ดก็บ่กินจ้ะ เพราะว่ายายแอ็ดกินได้นิดๆ หน่อยๆ แบบว่า ค่ะ หอยอะนะคะ หอยแครง หลายๆ เด้อเพื่อนๆ เบิ่งแต่เปลือกนำหมู่นี้ก็พอนะ มีแต่หอยแครง อันนี้เขาเอิ้นทะเลหอยแครงจ้ะ หอยแครงเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ จ้ะ ทะเลหอยแครงเนาะ เป็นทะเลหอยแครงอะ หอยแครงเยอะมากเลยเพื่อนๆ หอยแครงเยอะจริงๆ อันนี้ยายแอ็ดบ่กล้าขึ้นไปหม่องนี้เด้ ยายแอ็ดย้านอันพ่อใหญ่ว่า เพราะว่ามันเป็นหิน อันนี้ มาเบิ่งลูกอันนี้หลายๆ เคลียร์ลูกอันนี้แม่เพื่อนๆ บลูเบอร์รี่บ่ เฮ้ย อิหยัง เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เต็มไปหมดเลยจ้ะ เนี่ย พุ้นน่ะ มีแต่เขี้ยมันเต็มไปหมดเลยจ้ะ เห็นบ่ นี่แม่เพื่อนๆ เต็มหมดเลยจ้ะ เขี่ยมันทั้งนั้นเลย เป็นดงมันนะมั้งหม่องนี่ เห็นบ่ สุดหูสุดตาไปพู้นเลย นะ ลูกมัน เก็บกิน เต็มไปพุ่น มันเป็นหินจั่งซี้ ก็พ่อใหญ่เพิ่นบ่อยากให้ ส้มๆ เปรี้ยวๆ หลายๆ เพิ่น เขี่ยมันมา เขี่ยมันมาตามนี่เพื่อนๆ พุ่น เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ จ้า บลูเบอร์รี่อีหยังซี้ล่ะ ยายแอ็ดก็บ่ค่อยถนัดเอิ้นชื่อ พู้นยาวไปพู้นเลยเพื่อนๆ นี่ก็ยาวไปพู้นเลย ยายแอ็ดสิลงไปต่ำละ ยายบ่ย่างเทิงนี่แหละจ้าเพื่อนๆ เพราะเดี๋ยวสิพายายแอ็ดตกซะเนาะ ยายแอ็ดไต่หินมาเด้อ เพราะว่าเขาต้องเฮ็ดหินแบบนี้แหมเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเขาบ่เฮ็ดมันก็น้ำสิทั่งแหม น้ำทะเลมันแห้ง เพราะว่าขอบทะเลมันก็สิทั่งถึงทั่งขึ้นไป เขาก็เลยเอาหินมากองจั่งซี้เพื่อนๆ เนี่ย หินก้อนใหญ่ๆ มากอง แต่บลูเบอร์รี่หลายๆ